สวัสดีอเจ้า ข้าเจ้ามีนามว่า Kik Boy Channel นะคะ ทางช่องนะคะจะนำพาทุกคนมาอยู่กันที่ณเมืองนครนายกนะคะทุกคน ซึ่งมีชื่อว่าวัดธรรมกิตนะคะ เป็นเมืองเก่าแก่โบราณอยู่ทางด้านหลังวัดนะคะ ข้าเจ้าจักพาคุณผู้ชมไปรับชมประตูแห่งกาลเวลานะคะ ที่สู่ทางแม่นายกาลเกต ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนพรหมลิขิตก็ได้นะคะ ทางด้านหลังวัดนะคะ ซึ่งจะมีอุโบสถนะคะ มีปรกโพธิ์อายุกว่า 151 ปีนะคะ ที่นี่นะคะตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะทุกคน ซึ่งจักพานำทางอเจ้าทั้งหลายมาสู่ประตูกาลเวลาณที่นี้นะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน ซึ่งมีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่โบสถ์ประมาณ 200 กว่าปี นับมาแล้วนะคะทุกคน ทางด้านหลังของข้าเจ้าก็จะเป็นประตูแห่งกาลเวลา เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม และอเจ้าทุกท่านเข้าไปรับชมโบสถ์โบราณทางด้านในกันนะเจ้าคะ ตามกันมาเลยเจ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปสู่โบสถ์โบราณนะเจ้าคะอเจ้า ข้าเจ้าจักนำพาคุณผู้ชมเข้าไปในทางประตูทางด้านนี้ ซึ่งเราจะผ่านสู่
นี่นะคะซึ่งเป็น
โบสถ์ตรงนี้ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากก็ยังคงเหลือซาก
ดูดิ
ผุพังหลงเหลืออยู่ให้เราได้เห็น
ประตูกาลเวลา
ให้เราได้รู้ให้เราได้มาศึกษาทางประวัติศาสตร์กันนะ
คนดู
อเจ้า ก็ยังคงเหลืออยู่อิฐหินในสมัยเมื่อ 200 กว่าปีที่แล้วนะ ก็ซึ่งยังคงเหลือซากโบสถ์กำแพง ที่ยังมีปรกโพปกคลุมยึดเหนี่ยว เพื่อให้ได้อยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเสาหลักกำแพงเห็นไหมคะ ซึ่งจะเป็นแบบ เก่ามากแล้วนะคะทุกคน ก็ดูแล้วสำหรับใครที่อยากมาที่นี่ก็มากันได้นะคะ นี่นะคะวัดก็จะเหมือนช้างนะคะ ซึ่งอีกทั้งผู้คนได้กล่าวขานว่าเหมือนช้างนะคะ นี่นะคะมองไปเหมือนช้างนะคะ ประตูแห่งกาลเวลา ก็ทางด้านหลังของข้าเจ้านะคะ ก็จะมีประตูแห่งกาลเวลา ซึ่งทางวัดนะคะ พระเณรนะคะ ซึ่งได้แนะนำข้าเจ้ามาก็จะได้อธิษฐานนะ นี่นะคะทางสวยงามมากนะคะสำหรับใครที่อยากมารับชม อยากมาเที่ยวทัวร์ทางประวัติศาสตร์นะเจ้าคะตรงนี้จะเป็นประตูข้ามเวลานะเจ้าคะก็ซึ่งเดี๋ยวข้าเจ้าจะพาทุกคนมาทัวร์แล้วก็มาทำนะคะ ก็พระสงฆ์องค์เจ้าที่นี่ก็นี่นะเจ้าคะก็เอามือแตะลงไปอธิษฐานได้หนึ่งข้อนะคะ ก็ซึ่งใครมาแล้วก็อธิษฐานได้เลยนะเจ้าคะก็อธิษฐานเรื่องสุขภาพนะคะ การงานนะที่นี่นะคะ เน้นสุขภาพการงานนะทุกคนแล้วก็อธิษฐานเนาะแล้วก็ลอดใต้ประตูลงไปนะคะ ก็เหมือนเราได้ข้ามภพข้ามเวลามาในสมัย 200 กว่าปีที่แล้วนะคะ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปให้เราได้กราบสักการะบูชาทางด้านในนะคะทุกคน ก็จะตามขุนหมื่นบอยมากราบองค์พระท่านและก็จะมากราบรอยพระพุทธบาทในโบสถ์เก่าแห่งนี้ ซึ่งได้เข้ามาแล้วก็รู้สึกสงบแล้วก็ร่มเย็น นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบปรกโพเป็นรากของต้นโพซึ่งยึดเหนี่ยวอยู่ นี่นะคะก็จะมีผู้คนชาวบ้านเข้ามานำแผ่นทองมาติดนะคะ ก็ตามความเชื่อนะคะทุกคน ซึ่งเก่าแก่มากนะ แต่ก็ยังคงเหลือไว้ให้เราได้มาสัมผัสบรรยากาศในสมัยก่อนนะคะทุกคน ก็ข้าเจ้าจะพาทุกคนไปอีกฝั่งด้านหนึ่งนะเจ้าคะ ก็จะเป็นโบสถ์ใหม่นะทุกคน ในตรงนี้นะคะก็จะมีตาไข่นะ ซึ่งมีคนมาขอโชคขอลาภก็ได้กันทุกคนนะคะ สำหรับใครที่อยากมาที่นี่ก็ลองมาขอพรตาไข่ดูนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยเป็นสิ่งของที่นำมาถวายตาไข่นะคะ สำหรับคนที่บนไว้นะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเดินไปชมโบสถ์ทางอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโบสถ์ใหม่นะทุกคน แล้วก็น่าจะมีเหมือนศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่ากิ๊กเองนะคะ ก็ได้เห็น ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ซึ่งเห็นนะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นคนนะคะ แต่พอเดินเข้าไปนะคะ ก็คือหายไปนะคะ ซึ่งก็ได้ไปถามคนขายลอตเตอรี่นะคะ ก็ได้เล่าว่าก็เป็นศาลแม่ตะเคียนนะคะ ก็ซึ่งผู้คนก็มักจะพบเจอท่านบ่อยนะคะ ณ ที่วัดตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาก็ขนลุกเหมือนกันนะคะทุกคน มาที่นี่นะคะ นี่นะคะ ก็ซึ่งเป็นโบสถ์ใหม่นะคะ ซึ่งให้เราได้มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อนะคะ พระปรางทางด้านในโบสถ์ใหม่นะคะทุกคน ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะคะ ก็สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำๆรวยๆ เงินทองกันทั่วหน้า ก็ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ